สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับผม ให้รับชมนะครับ จะมีนะครับผมมีแบบนะครับผมแบบบ้านนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวบ้านก่อนนะครับ ตัวบ้านตอนนี้เสร็จนะครับสมบูรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รับมอบเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องมารีวิวตอนนี้5 โมงจะ6 โมงแล้วนะครับแล้วก็มืดๆด้วยนะครับเหมือนกับฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้านะครับเหมือนฝนจะตกนะก็เลย มาทำคลิปก่อนนะ ใครที่อยากได้แบบทรงบ้านแบบนี้นะก็ ติดต่อสอบถามนะครับแบบบ้านมาได้นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะ เป็นบ้านแบบว่า ทรง ปั้นหยานะครับผสมมีโมเดิร์นหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวบ้านนะครับ ทรงบ้านเป็นประมาณนี้นะครับสีเทานะ เทาหน่อย แล้วก็มีแบบ ออกเป็นโมเดิร์นหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็หลังคาเป็นปั้นหยานะ ทรงนี้ ใครที่อยู่เมืองแพร่นะครับก็เข้ามารับชมได้นะบ้าน นะครับอยู่ตำบลป่าแดงนะครับ บ้านหนองแขมนะ บันไดขึ้น5 ขั้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก เมตร 10นะครับความสูงนะ เมตร 10นะครับ1 เมตรกับอีก10 เซนติเมตรนะ ความสูงก็กำลังสวยนะประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ นี่ด้านข้างนะ ผมมีแบบให้นะครับเดี๋ยวผมใครที่สนใจนะบ้านทรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมีแบบให้นะผม นะครับมีแบบนะครับขายแบบให้นะครับ นี้เป็น ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังไปเลยดีกว่านะ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็แบบนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะด้านหลังนะผมมีแบบให้ก็ เดินวนเลยนะ นี้เป็นทางขึ้นนะ ทางขึ้นบันได5 ขั้นเหมือนกันนะ ประตูไม้นะ นี่ครับ นี่เป็นห้องน้ำนะแล้วก็นี่เป็นห้องนะ กระจกนี่ตกแต่งนะครับสวยงามนะครับรอบบ้านเลยนะ ตรงเสานี่ก็เป็นหินนะครับหินกาบนะ เป็นหินไม่ใช่หินอ่อนนะเป็นหินกาบนะครับแต่ว่า ใส่แบบ เป็น ออกสีเทานะครับแต่ว่าทาสีแล้วเป็นออกดำๆสวยอยู่นะ นี่ด้านรอบๆบ้านนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะ เดินขึ้นมานะ นี่เป็นหน้าบ้านนะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะ เดินเข้าบ้านมานะครับ มืดหน่อยนะไม่ได้เปิดไฟนะอันนี้ช่วง ตอน เย็นนะครับ เนี่ยครับด้านหน้านะครับเดินออกประตูไปนะเป็นระเบียงนะ ตรงนี้เป็นห้องโถงเล็กนะ ห้องโถงเล็กยังไม่ได้เอาอะไรโซฟาหรือว่ามีอะไร มาตกแต่งนะ ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ เดินออกมาตรงนี้เป็นระเบียงนะ นี่เป็นวิว ชมวิวได้นะครับตัวนี้วิวนี่รอบเลยนะ มีชมวิวรอบบ้านนะครับ มีโคมไฟนะมีหลอดไฟประดับนะ ตรงเสานะก็ออกเป็นแนวแบบโมเดิร์นหน่อย โมเดิร์นนิดๆนะผสมปั้นหยานะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องนะครับแล้วห้องน้ำนะครับ ด้านหลังก็เป็นห้องครัวนะ นี่ห้องโถงนะเข้าไป ห้อง3ห้องนะห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงกลางนะครับแล้วก็ห้องนอนตรงนี้นะ เป็น แบบ นี่ไม่ได้ซื้อตู้อะไรมานะ นี่ห้องกว้างมากนะครับ ห้องน้ำนะพามาดูห้องน้ำนะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่จะตกแต่งไงก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่พี่ๆจะสนใจตกแต่งนะครับ นี่ครับ ผมมีแบบให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นห้องกลางนะ ห้องตรงกลาง ห้องที่3นะห้องตรงกลางนะ แล้วก็ ตรงนี้มาก็เป็นห้องก็เก็บของอะไร นะครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับห้องครัว กว้างอยู่นะครับที่จริงบ้านจะใหญ่กว่านี้นะถ้า อันนี้ย่อลงนะครับเพราะว่าให้มันเข้ากับ ที่ดินนะครับไม่งั้น ปลูกบ้านไม่ได้นะผมมีแบบให้ดูนะครับ ผมมีแบบให้รับชมนะครับ แบบก็ นี่นะครับ เป็นแบบบ้านนะครับแบบ อันนี้คือคำนวณเรียบร้อยหมดนะครับทุกอย่างนะครับ ทั้งหลังเลยนะครับ พี่ท่านใดนะครับที่ ชอบแบบบ้านประมาณนี้เราไปสร้างได้นะครับ นี่ครับเจ้าผม อนุญาตแล้วนี่ก็คือ นะครับ ทำ ร่างมาเรียบร้อยนะสมบูรณ์นะครับคำนวณมาเรียบร้อยหมดนะครับ คือแค่เอาไป ให้ช่างทำได้เลยนะครับ หรือใครที่กู้ก็เอาไป ให้ทาง อบต.นะครับผมนะหรือว่าเทศบาลนะไป อนุมัตินะครับ ก็ให้ทำให้เขาทำนะครับแบบตามนี้เลยนะเพราะว่าคำนวณอะไรออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดนะครับทั้งหลังเลยนะครับ ใครที่สนใจนะผมเอาแบบนี้ผมคิดราคาแค่ 2,500 นะครับ นะบ้านทรงนี้นะครับผม นะผมคิดราคาแค่ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ ผมก็จะถ่าย เอกสารนะครับเอาไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ นะมีกี่แผ่นนะครับผมให้ทั้งหมดเลยนะ คือไม่ต้องไปคำนวณอะไรอีกแล้วนะอันนี้ คำนวณมาให้เสร็จสรรพหมดนะครับ ตั้งแต่ วาง ผังบ้านนะครับ วางผังบ้านอะไรทั้งหมดนะครับทุกอย่างนะห้องนอนห้องน้ำ ห้องโถงนะครับระเบียงนะครับ ห้องครัวนะครับ ห้องนอนห้องอะไรนะครับนี่ นะประตูมีกี่บานนะครับกระจกนะครับหน้าต่างมีกี่บานนะคำนวณหมดนะครับ นี่นะครับผมก็จะถ่ายเอกสารนะครับปริ้นมาให้เลยนะครับแบบนี้เลยทั้งหมดนะครับ นะมีอยู่ประมาณ น่าจะ27แผ่นนะครับ เนี่ย27แผ่นนะ คำนวณเสร็จสรรพหมดทุกอย่างนะครับเอาไปให้ช่างทำได้เลยนะครับผมไม่ต้องอะไรไม่ต้องออกแบบอะไรอีกแล้วนะ ในราคาที่ บ้านสวยๆแบบนี้นะครับในราคาแค่แบบแค่ 2,500 บาทนะแต่ถ้าไปจ้างให้คนทำนี่ก็ แพงนะครับบางที่นี่เขาเอาเป็น หลายหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับผมนะหลักหมื่นนะครับหรือว่าถ้าหลักพันนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 พันแน่นอนนะครับแบบนี้นะ แต่ว่าผมคิดราคาแค่ 2,500 เท่านั้นนะครับสำหรับแบบบ้านนี้นะเดี๋ยวผมจะ เอารูปลงให้ดูด้วยนะครับว่า ทุก ประมาณว่ามุมไหนบ้างนะครับนะตอนที่ถ่ายรูปนะครับมีรูปให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่านี้ก็ เป็นแบบนะครับผมแบบ ทั้งหมดนะครับใครที่สนใจผมจะทิ้ง ID ไลน์นะครับแล้วก็เบอร์โทรไปให้นะครับ ให้ติดต่อมาได้นะครับตามช่องทางนี้เลยนะครับ นะโอนเงินแล้วก็ ส่งแบบให้เลยนะครับ ส่งที่อยู่มาแล้วก็ส่งแบบไปให้ลูกค้าเลยนะครับ ส่งแบบไปให้เลยใครที่เข้ามา รับชมนะครับใครที่เห็นนะครับคลิปนี้นะแล้วก็ ชอบบ้านแบบนี้นะ ครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แบบบ้านสวยๆนะครับทรงปั้นหยานะครับ